ช้างศึกลั่นเวียดนามเพรสเข้ามาเลยแต่อาจจะโดนแผนรถบัสซะมากกว่าสถิติไทยดีกว่าเยอะในชิงแชมป์อาเซียนแข้งช้างศึกกระหายล้มเวียดนามสุดๆสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับในคลิปนี้มาคุยแบบจัดเต็มในเรื่องราวของทีมชาติไทยชุดใหญ่เดี๋ยวจะมีโปรแกรมเจอกับทีมชาติเวียดนามในรอบรองชนะเลิศของศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนเป็นเกมที่สำคัญอย่างมากนะครับและเกมนี้บอกเลยสนุกแน่ๆนะครับตอนนี้คอมเมนต์แฟนบอลเดือดอย่างมากในโลกโซเชียลเดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับรวมไปถึงมีเรื่องของความเคลื่อนไหวทีมชาติไทยเกี่ยวกับการฝึกซ้อมในวันนี้ต้องบอกว่าเข้มข้นอย่างมากและพร้อมที่จะล้มเวียดนามแล้วสำหรับนักเตะทีมชาติไทยนะครับแต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อนมุ่งสู่ แปดหมื่น sub ไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับกระแสดีสุดๆเลยนะครับสำหรับศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรอบรองชนะเลิศนะครับที่ทีมชาติไทยของพวกเรา ต้องโคจรมาพบกับทีมชาติเวียดนามนะครับทีมชาติไทยของเราเนี่ยเข้ารอบมาในฐานะแชมป์กลุ่ม เอ นะครับด้วยการชนะรวดสี่เกมขณะที่เวียดนามเนี่ยเขาเข้ารอบมาด้วยการเป็นที่สองของกลุ่ม บี นะครับทำให้เขาต้องมาเจอกับทีมชาติไทยแต่ดูจากสีหน้าแววตาเนี่ยเหมือนปาร์คฮังซอและก็นักเตะเวียดนามเนี่ยไม่ค่อยอยากจะมาเจอทีมชาติไทยยังไงอย่างนั้นเลยนะครับแต่มาเจอแล้วก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะตอนนี้นะครับต้องบอกเลยว่ากระแสคู่นี้ดีสุดๆทั้งแฟนบอลไทยแล้วก็แฟนบอลเวียดนามเนี่ยโอ้โหต่างมีจิตวิทยาคอมเมนต์ใส่กันแบบดุเด็ดเผ็ดมันในโลกโซเชียลนะครับส่วนเฮดโค้ชทั้งสองท่านอย่างมาโน่โพกิ้งแล้วก็ปาร์คฮังซอก็ได้มีการพูดถึงกันและกันนะครับก็ถือว่าน่าสนใจนะครับโดยทีมชาติไทยจะเจอกับเวียดนามในรอบรองชนะเลิศของศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยแข่งขันกันสองนัดนะครับนัดแรกเจอกันวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนัดที่สองเจอกันวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนะครับโดยจะแข่งขันเวลา หนึ่งทุ่มครึ่งทั้งสองนัดที่สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์นะครับณตอนนี้กระแสแฟนบอลของทั้งสองทีมเนี่ยผมบอกเลยว่าสนุกมากๆนะครับทางฝั่งเวียดนามเนี่ยเท่าที่ผมไปดูนะครับเขาก็เชื่อมั่นว่าปาร์คฮังซอจะมีทีเด็ดล้มทางฝั่งทีมชาติไทยได้พร้อมกับเชื่อว่าเวียดนามจะใช้สไตล์ฟุตบอล pressing ใส่จะทำให้ทีมชาติไทยอาจจะเจองานยากเพราะถ้าทีมชาติไทยเจอบอล pressing เนี่ยอาจจะทำให้เล่นลำบากแต่เอาจริงๆนะครับผมอยากเห็นเหมือนกันอยากเห็นทีมในอาเซียนเนี่ยมา pressing ใส่ทีมชาติไทยเพราะว่าตั้งแต่เราเจอทีมในอาเซียนมาเนี่ยถ้าไม่เคยเจอทีมไหนจะมา pressing ใส่เลยนะครับจะเจอทีมชาติไทยแต่ละครั้งในคู่ต่อสู้ตั้งรับตลอดรับแน่นๆและรอโต้อย่างเดียวไม่เคยมีใครมา pressing ใส่แบบจัดหนักจัดเต็มผมก็อยากเห็นเหมือนกันนะครับถ้าเกิดทีมชาติไทยเจอทีมในอาเซียน pressing ใส่มันจะเป็นยังไงเพราะเราแทบจะไม่ค่อยเห็นนะครับ เวียดนามเนี่ยที่เขาว่าฟิตฟิตวิ่ง pressing เนี่ยผมก็รู้ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าพอแข่งขันจริงเขาจะกล้า pressing ตามที่แฟนบอลเขาบอกหรือเปล่าแต่ผมฟังจาก กูรูฟุตบอลในเมืองไทยนะครับอย่างโค้ชธงหรือรุ่นพี่ต่างๆเนี่ยเขาก็เชื่อมั่นเลยนะครับว่าเวียดนามเนี่ยในเกมนัดแรกจะไม่กล้า pressing ใส่ไทยแน่นอนคือผมอยากให้พวกเขามา pressing ใส่ไทยในวันที่เรามีนักเตะที่แกะ pressing ได้ดีที่สุดอย่างพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันอย่างพี่เจชนาธิป น้องกันธนวัฒน์รวมไปถึงพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาผมอยากรู้ว่า pressing ในแบบฉบับอาเซียนเนี่ยมันจะสามารถทำอะไรทีมชาติไทยได้หรือเปล่าเพราะต้องยอมรับการ pressing ในระดับอาเซียนกับเอเชียเนี่ยมันแตกต่างกันและนักเตะไทยของเราเนี่ยไปเจอบอล pressing ระดับเอเชียในฟุตบอลเจลีกมาแล้วเพราะฉะนั้นเรารู้วิธีการแกะ pressing แน่นอนผมก็อยากเจอนะครับแต่ผมเชื่อว่าในเกมที่ไทยเจอกับเวียดนามเวียดนามไม่ pressing รับแน่นแน่นอนกองหลังห้าคนยืนรอแน่ ห้า สี่ หนึ่ง ผมว่าแผนเนี้ยมาแน่นอนสำหรับเวียดนามในเกมที่เจอกับทีมชาติไทย press มาเหอะผมอยากเห็นเหมือนกันเพราะว่าแฟนบอลเนี่ยก็ยังตั้งคำถามว่าโหบอลไทยเนี่ยพอไปเจอ pressing เนี่ยมักจะไปไม่เป็น นั่นคือในระดับเอเชียแต่ในระดับอาเซียนเนี่ยแทบไม่เห็นนะครับและยิ่งมา pressing ใส่ไทยนะผมบอกเลยว่านักเตะไทยพร้อมมากๆนะครับเดี๋ยวรอดูว่าเวียดนามจะมา pressing หรือเปล่าแต่อยากให้มา pressing นะครับแต่ผมอะเชื่อลึกๆอย่างที่โค้ชธงบอกหรือใครหลายๆคนบอกว่าปาร์คฮังซอ safe ครับเล่น play safe เล่นแบบกลัวแน่ๆก็คือมารถบัสอุดแล้วก็ตีหัวเข้าบ้านยิง หนึ่งศูนย์ พอแบบนี้แน่นอนและไทยของเราจะเรียกได้ว่าขึงได้ตลอดแต่ก็ห้ามประมาททีมชาติเวียดนามนะครับเพราะว่าเกมโต้กลับของเขาเนี่ยอันตรายเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเจอกับเวียดนามเนี่ยพอเราขึงได้แล้วเนี่ยเราต้องจบสกอร์ให้คมใช้โอกาสไม่เปลืองแล้วผมคิดว่าทีมชาติไทยจะสามารถเอาชนะได้นะครับให้กำลังใจกันเยอะๆตอนนี้กระแสแฟนบอลเนี่ยสุดมันอย่างมากนะครับในโลกโซเชียลแฟนบอลไทยของเราก็เชียร์ทีมชาติไทยอย่างเต็มที่เช่นเดียวกับเวียดนามนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้คือคู่หยุดอาเซียนของจริงสนุกแน่นอนนะครับนอกจากนี้ครับผมยังมีสถิติที่สำคัญของทีมชาติไทยและเวียดนามในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรอบแบ่งกลุ่มมาดูกันหน่อยนะครับว่าทีมชาติไทยกับเวียดนามผลสถิติต่างๆเนี่ยใครจะดูดีกว่ากันนะครับ ไปดูกันหน่อยสถิติของทีมชาติไทยในรอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมาเนี่ยเราเก็บ สิบสอง แต้มเต็มเป็นทีมเดียวในทัวร์นาเมนต์นี้ที่สามารถทำได้นะครับเรียกได้ว่ายอดเยี่ยมสุดๆเลยนะครับชนะรวดสี่เกมติดแล้วก็ยิงสิบประตูเป็นอันดับสามในชิงแชมป์อาเซียนหนนี้นะครับแล้วก็เสียไปหนึ่งประตูเป็นอันดับสองในชิงแชมป์อาเซียนหนนี้จ่ายบอลไป สองพันสองร้อย ครั้งเป็นอันดับสองในอาเซียนหนนี้นะครับแล้วก็จ่ายบอลแม่นยำ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนสร้างโอกาสยิง แปดสิบสี่ ครั้งเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนยิงเข้ากรอบ สามสิบห้า ครั้งเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนนะครับขณะที่เวียดนามกันหน่อยเวียดนามเนี่ยเก็บได้สิบแต้มน้อยกว่าทีมชาติไทยยิงได้เก้าประตูน้อยกว่าทีมชาติไทยและเป็นอันดับสี่ของอาเซียนไม่เสียประตูเลยเป็นทีมเดียวในทัวร์นาเมนต์นี้ที่ไม่เสียประตูนะครับขณะที่การจ่ายบอลเนี่ยพวกเขาจ่ายบอลไป สองพั พันสองร้อยแปดสิบสี่ ครั้งเป็นอันดับหนึ่งมากกว่าทีมชาติไทย แปดสิบสี่ ครั้ง แต่อัตราการจ่ายบอลแม่นยำเนี่ย แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นรองทีมชาติไทยนะครับสร้างโอกาสยิง แปดสิบ ครั้งก็เป็นรองทีมชาติไทย แล้วก็ยิงเข้ากรอบ สิบแปด ครั้งก็เป็นรองทีมชาติไทยและเป็นอันดับ เจ็ด ในชิงแชมป์อาเซียนหนนี้เลย ถ้าดูสถิติแบบนี้เนี่ยเราค่อนข้างข่มเวียดนามเหมือนกันนะครับ ในการที่จะเจอกันบอกเลยว่าดุเด็ดเผ็ดมันเราแฟนบอลชาวไทยให้กำลังใจนักเตะทีมชาติไทยกันเยอะๆนะครับผมคิดว่านี่มันเป็นบทพิสูจน์อย่างแท้จริงของทีมชาติไทยจริงๆถ้าเกิดเราผ่านเวียดนามได้โอกาสเป็นแชมป์ก็ค่อนข้างสูงมากๆนะครับเป็นเกมที่วัดคุณภาพของ มาโน่โพกิ้งว่าเขาเนี่ยจะสามารถพาทีมชาติไทยทำตามเป้าหมายได้สำเร็จหรือเปล่าแล้วก็วัดเรื่องของการเจอกันสนุกแน่นอนนะครับติดตามให้ดีมาโน่เจอปาร์คฮังซอนักเตะไทยเจอเวียดนามบอกเลยว่าสนุกสุดๆครับจากนั้นมาดูความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยกันหน่อยการฝึกซ้อมในวันนี้ก็ยังคงเข้มข้นเหมือนเดิมนะครับมีรายงานจากแคมป์การฝึกซ้อมว่ามาโน่โพกิ้งใส่แท็กติกและวิธีการเล่นให้กับเกมรุกทีมชาติไทยแบบเต็มที่นักเตะก็เข้าใจรวมไปถึงบรรยากาศการฝึกซ้อมดีมากๆนักเตะทุกคนพอรู้ว่าเจอกับเวียดนามซึ่งเป็นแชมป์เก่าพวกเขามีความกระหายที่อยากจะล้มเวียดนามอย่างมากนะครับดูจากสีหน้าแววตาในการฝึกซ้อมนะครับทั้งพี่เจชนาธิปพี่อุ้มธีราทรพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาโดยเฉพาะพี่อุ้มธีราทรเนี่ยรอวันเจอกับเวียดนามเลยนะครับสนุกแน่ๆเช่นเดียวกับพี่เจชนาธิปนะครับมาโน่โพกิ้งเขาก็พยายามโฟกัสที่ตัวเองเป็นหลักแล้วก็มั่นใจว่าถ้าเกิดสมมุติว่าทีมชาติไทยสามารถทำได้ตามฟอร์มการเล่นทำได้ตามแท็กติกวิธีการคุณภาพทีมชาติไทยดีกว่าและจะสามารถเอาชนะได้ก็รอติดตามครับดูบรรยากาศการฝึกซ้อมหน่อยบอกเลยว่าคึกคืนแล้วก็เข้มข้นจริงๆครับแล้วก็มีบทสัมภาษณ์ของนักเตะกันด้วยไปฟังกันหน่อยว่าเขาคิดเห็นยังไงบ้างนะครับ
เจครับ พูดถึงการที่เราพบกับทีมชาติเวียดนามในรอบ semi-final หน่อยครับ
ก็ ก็เป็นน่าจะเป็น สิ่งที่เราก็คิดว่า ตอนแรกนึกว่าจะเจออินโด แต่ก็เจอเวียดนาม แต่สุดท้ายแล้วการเข้าไปรอบสี่ มันก็คงมีแต่ทีมที่แข็งๆอะครับ ก็ไม่ได้แบบรู้สึกอะไร
ครับ ความพร้อมของเราตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็พวกเราทุกคนก็สามารถเล่นทดแทนกันได้หมดครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีของพวกเรา เพราะว่า semi-final ก็แข่งสองวันเตะที มันค่อนข้างที่จะหนักอยู่แล้วครับ
ครับ อ่า การได้เป็นกัปตันทีม มันแตกต่างจากการที่เป็นผู้เล่นปกติยังไงครับตอนนี้
ก็จริงๆไม่ได้แตกต่างนะครับ ก็เหมือนแค่มีปลอกแขนเข้ามาอยู่ ในแขนแค่นั้นแหละครับ นอกนั้นมันก็เหมือนเดิม ก็ทำตัวนอกสนามก็ปกติ แต่ในสนามมันก็อาจจะ เขาเรียกอะไร มันต้องมีความ กระตุ้น หรือว่าแม้กระทั่งพี่มุ้ยพี่อุ้มเอง ทุกคนก็กระตุ้นช่วยกันกระตุ้นกันหมดครับ
ครับผม อ่า เวียดนามนะครับ เล่นมาสี่นัดยังไม่เสียประตูเลย ตรงนี้เรากังวลหรือว่ามีวิธีแก้ไขยังไงไหมครับ ที่จะพบกับเขา
ก็ไม่ไม่กังวลนะครับ เพียงแต่ว่าเรา ทำไงก็ได้ พวกเราต้องพร้อมที่จะรับสถานการณ์ทุกสถานการณ์ครับ อย่าประมาท แล้วก็พวกเราต้อง เอ่อ ต้องเตรียมตัวให้พร้อม แล้วก็ต้องเอาชัยชนะให้ได้ครับ เพราะว่า ต่อให้เราเล่นดีแค่ไหนในรอบแรก แต่ การที่เข้ามารอบรอง มันค่อนข้างที่จะ หนักกว่ารอบแรกอยู่แล้วครับ มันจะไม่มีความหมายถ้าเราไม่สามารถเข้ารอบชิง แล้วก็เอาแชมป์กลับไปได้
โอเคครับ ฝากถึงแฟนบอลหน่อยครับผม
ก็ฝากให้กำลังใจด้วยนะครับผม
ก็ครบถ้วนนะครับในส่วนของ Channel ต้องซุยในวันนี้ หวังว่าแฟนๆจะเต็มอิ่มกับเนื้อหาสาระที่นำมาฝากกัน ถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยมุ่งสู่ แปดหมื่น sub ไปด้วยกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ